ครับสำหรับรางอลูมิเนียมก็มีนะครับ
โลละแปดบาท
เดี๋ยวก็ว่างๆครับผมค่อย
เขาเอาจาก
ขนในบ้านครับว่าตัวนี้ไว้ร้านก่อน
ลานนะลานจ้างเขาบรรทุกไปอ่ะ
ยังมือทำงานพด
อยู่ที่ลานสี่บาทแต่ไป
เป็นรางอลูมิเนียมครับความยาวเขื่อนนะครับกับโพทะเลนะครับสำหรับโพทะเลก็ร้อยหกสิบนะครับ
เขาแปดบาทแปดบาท มันได้เท่าสวนเท่ากับมันไม่ได้ทำสวนทำอะไรเลยแต่ว่า
ความยาว เท่าๆกัน
ได้เท่าชาวสวนเลย ไม่ต้องจ้างตัดไม่ต้องอะไร แค่มีกิโลชั่งนั่นเอง
มีใหม่มียังเสริมให้อยู่แล้วครับแข็งแรงครับ
ให้โลมาพี่
ไม่ต้องห่วงเลยครับ ประมาณนี้ครับ
จองได้สักสองตันนะก็ไปขายได้
ครับลายงามดีครับ
จากบ้านจากนั้นไปก็ประมาณหกสิบโล บ้านคอบ้านข้ออะไรนี่
มันก็ยาวดีอยู่นะ เดี๋ยวเปิดไล่ครับ
ยาวรุ่นหลังเนี่ย
เออตัวนี้ยาวเลยพี่
บอกว่าพี่โทรไปบอกว่าให้ทำไอ้ยาวๆไง
จะได้อยู่
ไอ้หน้ามันอ่ะ
ครับอยู่หลังด้าน
เพราะว่าลูกค้าเขาคอมเมนต์ มาว่ามันสั้น
อันนี้ยาวแล้วเนี่ยร้อยหกสิบแล้ว
เออ เนี่ยมันทำใหม่มันทำยาว
ยางเส้นเดียวก็เหลือเฟือแล้วนะเป็นรางอลูมิเนียม
นะ เหลือเฟือแล้วมันดึงยาวไปตาย
ครับโอเคอยู่ครับงามดีเดี๋ยวเมื่อหลังค่อยรีวิวให้เบิ่งครับ วันนี้บัตรสะดวกครับมานั่งกินน้ำปลาได้เล่นอยู่ซื้อครับ ครับ เอาคายมาครับคายมีจะเอาเอาสักเส้นก็ได้